โอ้ยตอนนี้น้อยนึง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อกับซองน้องแคทคือเก่า
กระเดียวว่าโตอันนี้สะดอก
จะเป็ดขายพี่น้องเอ้ยเสียมือให้ป้านั่นน่ะได้จักโตเลย
หัวกระ
สาม
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าเดี๋ยวนี่ตัวนี้นี่
นี่นี่จับเขาเบิดเลยนี่
นี่ตัวน้อยๆนี่
เฮ้ย
ใส่ตัวนี้หน่อย
เป็ดแม่นี่จับมันเป็ดแม่
นี่จับนี่
เอาข่าวมาถอกติลีกนะในคู่นะ มันบ่ทันได้กินเลย
โอ้
มา
เป็ด
เอามาอยากลงแล้วสี่ตัวแล้ว
จับใส่กระสอบเดียวนะ
ถึงจักตัวเดี๋ยวนี้นะ
บ่แม่นมีแต่เป็ดเป็ด
โอ้เป็ดผูกเฮ้ย
อันนี้นะเป็ดแม่นี่นะ
บ่
หึ
จับจักตัว
จับเบิดนี่แหละยืนสิเอาเบิด
เอาเบิดเลยนะขายเบิดเอาเบิดเลย
เป็ดจักโตรุ่นนี่นะ
ยังว่าสิบแปดก็ยังว่าสิบแปด
เฮ้ย ตัวบัวอาติเป็ดแม่นะเอาเลย
แล้วแต่แล้วเฮ้ยห้องหมอไหลจับเป็นแม่เอา
เดี๋ยวเป็ดแม่นี่
อันนั้นเขาจับไปให้ป้าเขาได้น่ะนะ
อันนี้นะ
เออ
อ้าว
พ่อหายังสัก
หมอนี่ปล่อยอีอีกตัวคือบ่หากระสอบมาใส่หมอนี่
โย่
คอยเนี่ยตี
เอิ้นหัวบ่เลี้ยงเป็ด
เป็ดแล้ว
อยู่ในได้จ้ะ
จักโตเลยนี่หั่นน่ะไปหากระสอบมาใส่นะแม่เอิญ
อืมแกมาหามาโลด
บ่ได้มีกระสอบเวียได้ชู
อันน่ะกระสอบยังกะสิมาส่งหรอกนะ
มันนามันตาย
บ่พอตายยังดอกลีก
เยอะ
เอ๊ะสอบเวียดมีอยู่
มีบ่
มีจะสอบสอบเดียวนะ
สอง
เออ
ไปซ้อมวะ
ได้จักโตเลยนี่หั่นน่ะ
หายังวะหะอะไร
จะใส่สอบเดียวนะ
ถามดู ถามดูดีกว่าเฮ้ย
วะ
จับเป็ดเท่าไหร่จะได้ฮะ
จะใส่สอบเดียวนะ
เอาหาตัวที่ได้ชอบจ้ะเอาบ่ได้จะขาย
แต่กระสอบ
หมอจะขายฮะให้หมอขาย
โอ้ยห้ามกระสอบหนึ่งรถสามมื้อ
เอาบ่ได้จะขายเป็ด
กระสุ่มนะมังงุม
ไปจับกระสอบนะแม่เอิญ
พี่เอิญ
ยังลงคลิปอยู่
เอาเข่ามา
ขายบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย
มันจังจับง่าย
ตัวละร้อยข้าวอันเด้ลีกในขู่นะหอยอยู่นะขู่ดำๆนั่นในเสื้อเสื่องกรุ๊ปนะห้องบ่ทันได้เกลือมันได้มื้อนี้นะตัวน้อยสองตัวน่ะจ้ำให้ป้าแล้วเบย
ตัวหกตัวพอเนาะ
ใส่เจ็ดโตแล้วมันตัวน้อยสองโตนะตัวน้อยๆหนึ่ง
เขาก็พอซื้อหลีตัวละห้าสิบบาทวะเอาเลย
หกสิบ
อ๋อมาขายตัวแปดสิบคนเด้อ
โอ้ยลงโลดบอก
กันเองหมอนี่
บ่กันเองแหงแพง
จากนั้นเฮาเลี้ยงผัดจากเมื่อกินน้ำเฮาได้ฮะ
หึ
ตาเอ้ยกระสอบนะ
หกตัว
ใส่อีกเอาตัวน้อยนะมันใหญ่ได้จูน่ะเฮ้ยตัวใหญ่ๆนะบ่แม่นเด้อเฮ้ย เออสองโตหันเด้น่ะ
สองตัว
อันแรกหมอนี่บ่แม่นได้อันนั้นน่ะ <laughs> สองสี่หกแปดเก้านี่ยังเก้าโต
สิบเอ็ด
เอาลงไปจากโตแล้วนะเฮ้ย
สอง
แม่นบ่
เอาจับจับจับ
ใส่หาก็พอเฮ้ยมันสิเช็ดทะปะเละ
ไปหกจ้า
เอ้ยเอาตัวน้อยนะเฮ้ย เอาเข่ามาโหยอีกเฮ้ย
มาก็ได้สี่เลยนี่
นี่ก็พอแล้วบ่ยังหลายดอก
เออเอาเบิร์ดนี่แหละ
พี่เอามาโหยอยู่ห้างพี่
โอ้ยบัก อย่าคุบแต่ตัวใหญ่มัน
ตัวใหญ่แปดสิบเฮ้ย
แต่ชิบก็หายตัวเดียวนะ
โอ้โห
ตัวเดียวอันแหละของอันเด้หมูมันเอาขาวในเลยสองตัวนะมันไหวกูจับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหัวใจบ่สุภาพ เก็บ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 อันเด้เฮ้ยในคอกนะโตอยากได้ว่าเฮ้ยคู่ละสี่สิบนะคู่ละห้าสิบนะ
โบเขาเลี้ยงบ่ยืนเห็นบ่นี่นะ
เด้อบอกห้างเด้อ
แน่แน่ในคอกน่ะบ่ขายบ่จับออกมา
ตัวละร้อยเฮ้ยเอาแม่เฮ้ยนะมีอยู่สิบโตว
จับออกมาตัวละร้อยกะ
ตัวละร้อยบ่ขาย
<laughs> มันใหญ่เลย
ขายรูปไปนี่ให้ขายแต่หึงแล้ว
อันแรกลีกตัวจับเป็ดเอาได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เอาข่าวมาเกลือมันก็ฮอดโบมาบาดนี้ เปลี่ยนเจ้าลูกเปลี่ยนเจ้าเมื่อกินในอีเอิญพุ่น
ให้ให้ก็เอาห้ามเมื่อว่านนี่สอบหนึ่งมันสิบ่ซองมือบ่สู้
ห่วยห้าวน้ำบ่เถานะลืมมาสีขาว
เอามาที่เขา
อืม
ตั้งแต่เขาเอามาเจ้าสิเต้สอบยังบ่ทันน่ะพ่อเท่าไรมื้อยังเบิดเลย
เอายังว่าหาอีพ่อโอ้ยเขาในเหล้าก็มีไปเอามาเกลือไก่ก็สิมาเอาห้ามกันวะเกลือเพิ่นเกลือลายก็เป็ดอีได้เกลือไก่ไก่ก็บ่ได้ลายดอก
สองสี่หกแปด
เป็ดนะมันกินเปลืองเด้อเป็ด
อืมนะ
เก็บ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 
ขายนะมันบ่ได้คุ้มได้แม่บ่เข้มนะเลี้ยงเป็ดนะ
บ่ได้เลี้ยงขายเลี้ยงกิน
ถ้ามันตัวใหญ่นะขายได้อยู่เอินแบบผูใหญ่ๆเนี่ยนี่เขาขายผูละสองร้อยสามร้อยเด้
สามร้อย
อืม
แม่นบ่ตัวนี้
แหม่นเลย
ตัวใหญ่แม่นบ่ตัวนั้น
จักตัวใด
ตัวใหญ่กับมันให้ราคาสูงเฮ้ยขายโลดเล่นนะไปจับมาตัวน้อยนะโอ้ผูตัวน้อยยังทันได้เขา
นี่ตัวใหญ่แม่นบ่ตัวใหญ่บ่ถิ่มลงกระสุ่มนะก็จะหู
อืม ตัวใหญ่มันใหญ่กว่าหมูตัวเดียวนะ
แล้วแล้วแล้วตรงตรง
อันรุ่น รุ่นโตจับเขาสุ่มมันเด้มันมันบ่เขามันบ่ให้จับบ่ได้จักโตควบครัวลายมือลายลายมือลาย
เฮ้ยเอากระสอบมาใส่
หาตัวได้อยู่นี่
สี่
เอานี่
มัดระวังมันออกเด้อหมองมันขาด
หาตัวออกที่มาหมัดมันจึงบ่อันนะหมัดอันอะไรเจาะอะไรตายเลย
มาเครื่องเครื่องเฮ้ย
หาแนวมามาดตีหลิก
ก็ได้แล้ว
สิบเอ็ดโตเอิญคันเอาเบิดน่ะ
เอาเบิด
อยู่ในนี่ก็หาในหันก็หาอะไรก็ตัวใหญ่หันเด้ตัวใหญ่อยู่นอกนะอย่างยุ่ยๆนะ
เดี๋ยวมันเอา
บ่แม่นแล้วตัวใหญ่อยู่เนาะนี่นี่นี่ตัวแม่นี่
เอากะ ฮะ
นี่
กะตัวตัวหนึงยังว่าพอดีเป็นสิบเอ็ดโตยังวะ
ไอ้นี่จักโตเฮ้ยจะเอาเข้าไป
หาปกลิงเขาวะ
เป็นวาซี่ตอนนั้น
อืมเอาเขาอีกตัวหนึ่งบ่
แม่นบ่ ลงกันบ่จัก
นะ
ขายเบิ่งเด้อเฮ้ยขายเบิ่งเด้อเอ้ยรูปเด้อเอ้ยหัวอาหารก็เบิดกระสอบหนึ่งข้าวก็เบิดจักสิแม่นจักกระสอบแหละห้ำอี
เกี่ยวเกี่ยวเขา มันสิบ่ใหญ่บ่ทันทันแน่เนาะต้องสอง
ทัน จูนี่นะ ขนาดน่ะเป็ดในคอกตกอันเอาเขาตะนางนะมันบ่ได้ฮอดช่องเดือนได้เป็ดนะ
อบออกปีกนะ
เออน่ะอันแม่มันก็ได้ลูกอีกแหละสิบสามโตว
มาตัวละสิบบาทนะไม่ได้นะ
โอ้ยเดี๋ยวคิดเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นว่ากะหุ่มกันกะดอเฮ้ย
เอาบ่ตัวใหญ่กับตัวเก้าสิบได้บัด
โอ้ยแปดสิบมอนี่ใช่ไหม
เนี่ยนะเฮ้ยตัวละร้อยนะเฮ้ยยุ่ยยุ่ยอยู่นะ
จับมา
ขายนะตัวละร้อย
หมูมันมันมันขาวในเบิดแล้ว
เอาเบิร์ดหมดนี่นะ
สิบเอ็ดโต ของป้านะหก
หกหรือเจ็ดเออเจ็ด
หก หกหกหางมันตัวน้อยๆสองได้มันหากะอันนั้นน้อยน้อยแห้งอะไรของป้านะ
สิบเอ็ดบ่
เป็นน้อยสองตัวแล้ว
ที่ต้องลาเหยียบของ
หึ
ของอะไรป่าจาก
อยากได้เบิด
ให้ราคาให้เรา
เจ้าน้อยเจ้าน้อยอันพอบักแทนสิว่าขายเป็ดก็บ่บอกเลี้ยงใหญ่ตัวนั้นก่อนสิขายให้หมอ
สิบเอ็ดบ่เท่าไดตัวละหกสิบเว้ยตัวหนึ่งแปดสิบ
ตัวละร้อยได้ตัวหนึ่ง
โอ้แล้วตัวละร้อยนะจับมานะ
ว้าตัวนี้นี่นี่ตัวหนึ่งตัวละร้อย
จับมาตัวละร้อยนะ
รอได้ตัวนั้น
สิบโตกับหกร้อยเฮ้ยหกร้อยแปดสิบพอดีเป็นเจ็ดร้อยเฮ้ย
เออได้
แปดร้อยแล้วบักหนึ่งได้ตัวละร้อยนะ
พี่น้องขายเป็ดมือเดียวได้แปดร้อยบาท
เจ็ด
เออจริง
แปดเลาะกันนะแปดร้อย
ตัวนั้นก็แสนหนึ่ง
มีบ่แสนหนึ่งสองแสนสืบต่อน้ำเรา
แม่ประเทศกิโลนึงป้าเฮ็ดบ่
นางใช่มันเขาจะขายนะเว้ยนายเนี่ยก็จะได้
ขาย
นี่พ่อไม่อีพ่อเห็นเด้
อ้าวนี่ใครห้าวผัดยามอยากกับมื้อกิน
ตัวละหกสิบเฮ้ย
ยังจักโตบ่นี่เฮ้ย ยังสิบโตบ่ในนี่นะ
ในข้อก็ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยอยู่
หนึ่งสองสาม
ใหญ่ขายขาย
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันมันมึงคือเลี้ยงแพะแต่แคทเขาว่าคนบ่ทันมีลูกบ่อยากให้เลี้ยงเป็ดเขามันบ่ดีเขาคือเลี้ยงแพะแท้
เกี่ยวเขา เกี่ยวยังไง
มันกี่เกี่ยวเนาะ
ไม่ได้ได้ยินแต่เขาว่า
แต่แต่เกลือมันเอี่ยมันก็แพ้แหละ
โอ้ย
เฮ็ด